ที่นี่พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยโสธรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะเพิ่นได้มอบเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทื่อนี้เป็นการเก็บคะแนนสะสมสนามที่หนึ่งค่ะโดยทางนายวีรุตวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้เป็นประธานมอบเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยวนี้นะคะก็ถือเป็นการเก็บคะแนนสนามที่หนึ่งซึ่งก็มีนายไกรเอี่ยมจุฬารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพลเรือเอกชัยณรงค์เจริญลักษณ์นายกสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยคณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคณะกรรมการสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดยโสธรคณะนักกีฬาและก็ครูผู้ฝึกสอนร่วมงานอยู่ที่วิมานพญาแถนตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรและในเทื่อนี้ค่ะได้ทำการแข่งขันแล้วเสร็จแล้วมีการมอบเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬาจำนวน สามสิบหก รายการและการแข่งขันเรือพายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยโสธรเพิ่มอีกหนึ่งรายการเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นได้หันมาเล่นกีฬาเรือพายมากขึ้นรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรโดยทางสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและจังหวัดยโสธรร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเก็บคะแนนสะสมสนามที่หนึ่งระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็แบ่งการแข่งขันเป็นเจ็ดประเภทนั่นก็คือประเภทที่หนึ่งบอร์ดกันเชียงเรือประเภทที่สองก็คือเรือกันเชียงสากลสาม นะคะและก็กันเชียงบกประเภทที่สี่ก็คือ สนามน้ำเลียบนะคะและกับประเภทที่ห้าก็คือเรือแคนูโปโลประเภทที่หกก็คือเรือแคนูขยักนะคะและกับประเภทที่เจ็ดที่เจ็ดก็คือเรือพายสิบฝีพายและก็ห้าฝีพายโดยมีชมรมนะคะนักกีฬาจากทั่วประเทศร่วมการแข่งขันจำนวนสามสิบเก้าชมรมร่วมนักกีฬาเจ้าหน้าที่ร่วมทั้งสิ้น หนึ่งพัน กับอีกสิบหกคนค่ะ